Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือมะนาวครั้นสดจากสวนเรานะคะ เราก็จะส่งไปให้ลูกค้าที่กรุงเทพนะคะ โดยการแพ็คลงกล่องโฟมนะคะ อันนี้จะเป็นมะนาวสดๆเลยนะคะ ก็ลูกค้าก็สั่งมาหูมันใหญ่ไปไหมเนี่ยกล่องเนี่ย
ไม่ใหญ่แล้วพอดีครับเพราะกล่องเล็กกว่านี้ใส่ไม่ได้เลย
อืม ก็ลูกค้าสั่งสิบสี่ขวดนะคะ ก็เราก็ส่งไปให้ลูกค้าแบบนี้เลย
อันนี้แถมเหรอ
อันนั้นแถมแถม อันนี้แถมด้วยนะคะ ไม่อัดค่ะ ไปถึงก็ยังไม่ละลาย อันนี้ก็คือยังไม่ละลายนะคะ ไปถึงเสร็จแล้วเราก็จะแปะนะคะ ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ พอไปถึงลูกค้าเนี่ย สามสี่วันก็ยังไม่ละลายเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะสั่งน้ำมะนาวคั้นสด
ไม่ผมจะได้ร้องเพลงประกอบด้วย
<laughs> มะนาวคั้นสด ก็เราก็จะได้นะคะ เราก็จะส่งให้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเขียนชื่อที่อยู่ด้านบนนะคะ อย่างนี้ก็ต้องแพ็คอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อที่ความเย็นมันจะได้ไม่ อันนี้อยู่ได้ส่งประมาณ สามสี่ วันไม่ถึงก็ไม่ละลายนะคะ
อันนี้ไปลงยูทูบครับเนี่ย
อันนี้ก็คือพนักงานบริการดีมากนะคะ สถานีรถไฟบ้านตาคีนะคะ คนนี้ถ้าทานจะกินอุดมสมบูรณ์
แกงแกงหม้อใหญ่มาก
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขียนด้านบนค่ะ อันนี้เราก็จะเขียนแล้วนะคะว่า ลูกค้าของเราชื่อ สถานีบางเขนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการส่งได้เลยที่นี่นะคะ ก็ ฟาร์มคุณแม่เปล่งฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะคะ